โอ้มันคู ตัวโตจริงๆเลย โอ้โห มันไม่ใช่เล็กๆเลยนะนี่ นี่ โอ้โห เห็นหงส์แล้วชอบมากเลยนะนี่ แบบ เป็นคนชอบ เราจะเดินไปดูนะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ สุดยอด ระดับน้ำระดับพื้นมันก็จะอยู่ ระดับน้ำพอดี สวยงามมาก มาดู <laughs> ความสุข ธรรมชาตินี่
ถ่ายคู่กันเลยนะ
เออ ไหน โอเค อืม <laughs> โอเค เออ เห็นเหลืองๆ เออ เฮ้ย หาอะไรวะ เส้นทางสุดคูลเขาบอก <laughs> สุดยอดสุดคูล ของนักปั่นจักรยาน
เดี๋ยวแหบเอา
กินนั้น มันเปรี้ยวมันไม่กินหรอกเอ๊ะ นะ ถ่ายให้ <laughs> ตกใจ
กล้องสูงกว่าแก
เออ
ต้องให้แกยืนตรงกลางแล้วถ่ายเอ๊ะ ให้พี่แกยืนตรงกลางแล้วถ่ายให้แกหน่อย
มันนึกว่าของกินไง มันก็เลยจิกไง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง